ใครให้ตี๋โต่ยต้ายมาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยทำไมเริ่มตุยแล้ว
ชาบูฟลอยอะไรชาบูฟลอย
ใช่
เดินทัวร์และได้รับความรู้กันมาแล้ว เอาละครับบัส มาถ่ายรูปกันสักหน่อยดีกว่า
อ๋ออันนี้
ที่หนึ่งมาร์คคริสคู่กับ
ให้มีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สองนะถ้ามีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
พวกมึงจะท้อทำไมวะ
เอาจริงมันมีวูด
มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ
รอบนั้นเรารีบมาก
นายท
ตอนเนี้ยอยากนั่งแท็กซี่อ่ะ อยากนั่งแท็กซี่แล้วเราตอนเนี้ยอยากจะกด Grab หาแท็กซี่แล้วถามแท็กซี่ว่าขอคนที่เหนื่อยไปด้วยกัน
เสีย self ไหมบอกตรงๆว่าไม่ ถ้าพี่งัดออกมาขนาดนี้แล้วอะ
ได้คู่กันแล้ว
โอ้ย
มาข้างนอกก่อนครับ
โอ้ย เกินไปเปล่า
ดูกลุ่มที่สอง
พอยัง โอ้ยโอ้ย
เราไม่เคยผิดค่ะ ชีวิตนี้เราไม่ผิด เพราะโลกหมุนรอบใคร หมุนรอบเรา โลกมันต้องหมุนรอบเราเท่านั้น